สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ รายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงอวัยวะชนิดหนึ่งนะครับในร่างกายของคนนั่นคือลิ้นครับ สุขภาพของลิ้นบอกโรคได้นะครับ ลิ้นบอกอะไรได้มากกว่าแค่การรับรสครับท่านผู้ชมครับ คือลักษณะของลิ้นที่ปกติเนี่ยสุขภาพดีเป็นสีชมพูครับ บริเวณด้านหน้าเป็นกลุ่มเซลล์รับรสขนาดเล็กลักษณะเหมือนกำมะหยี่ด้านหลังบริเวณโคนลิ้นก็จะเป็นกลุ่มเซลล์ที่มีขนาดใหญ่มองเห็นเป็นลักษณะกลมคล้ายหัวไม้ขีด ความผิดปกติที่สีของลิ้นนั่นแหละครับ ถ้าลิ้นเป็นสีแดงแต่ผิวมันเลี่ยน อาจจะเกิดจากร่างกายขาดสารบางชนิด ถ้าลิ้นเป็นสีขาวมีอาการเจ็บแสบที่ลิ้น อาจเกิดจากเชื้อราการใช้ยาบางชนิดได้นะครับ ถ้าลิ้นเป็นขนขนสีดำ เกิดจากการกินอาหารบางชนิดการสูบบุหรี่อย่างนี้เป็นต้นครับ ลักษณะที่เปลี่ยนไปของลิ้นนั่นแหละครับ ลิ้นมีลายคล้ายแผนที่ มักจะเกิดลวดลายบริเวณด้านบนหรือด้านข้างของลิ้นอันนี้ไม่อันตรายสามารถหายได้เองครับลิ้นเป็นร่องตรงกลางไม่อันตรายครับสามารถหายได้เองเช่นเดียวกัน ถ้าแสบร้อนลิ้นหรือเจ็บแปลบเหมือนไฟฟ้าช็อตส่วนมากไม่ทราบสาเหตุครับมักไม่มีอันตราย หากมีอาการต่อเนื่องแนะนำให้ไปพบแพทย์หรือทันตแพทย์นะครับ ถ้าลิ้นมีรอยสีขาวหรือสีแดงที่ไม่จางหายหลังการทำความสะอาดช่องปากอาจจะเป็นตำแหน่งที่เกิดมะเร็งในอนาคตได้ แนะนำให้ไปพบแพทย์หรือทันตแพทย์เช่นเดียวกัน แผลบนลิ้นข้างลิ้นหรือใต้ลิ้นนานเกินกว่า2อาทิตย์หรือ2สัปดาห์เนี่ยแนะนำให้ไปพบแพทย์หรือทันตแพทย์โดยเร็ว เพื่อเฝ้าระวัง ภาวะมะเร็งที่ลิ้นครับ ความผิดปกติที่ลิ้นโดยส่วนใหญ่ครับสามารถหายได้เองโดยการดูแลสุขภาพในช่องปากที่ดีอย่างเหมาะสมด้วยต้องขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสตศนาสิกวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับขอบคุณและสวัสดีครับ